สวัสดีครับผม บุญชลิตงามทองหล่อชื่อเล่นชื่อเอครับ ผมได้มีโอกาสจะมาเล่าชีวิตก่อนเชื่อพระเจ้าและหลังที่ผมรับเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตผมได้เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนครับผมชีวิตก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้าก็ขอย้อนกลับไปในวัยเด็กหน่อยนึงนะครับ คือผมไม่ได้ถูกพ่อแม่เลี้ยงมาพ่อแม่ของผมแยกทางกันผมได้รับการเลี้ยงดูโดยคุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณป้าซึ่งทางบ้านรับราชการกันทั้งบ้าน ตัวผมก็เลยมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง และด้วยความที่ว่าผมมีเพื่อนเยอะ ผมก็ต้องการความยอมรับจากเพื่อนๆ ซึ่งเหมือนกับผมขาดความรักไปจากพ่อแม่ ไม่ว่าเพื่อนจะชวนไปไหนหรือทำอะไรผมก็จะไปหมด และเพื่อนๆก็จะชอบ มาปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากผมโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเวลามีเรื่องกับคนอื่นผมก็จะชอบเข้าไปเคลียร์ปัญหาทุกเรื่องก็เลยทำให้ผม เป็นเด็กที่เหมือนกับจะเกเรบ้าง ก็จะตีรันฟันแทงกับเขาไปทั่วครับมีเรื่องอะไรผมไปหมด แล้วก็จะเป็น ประมาณว่าวัยรุ่นติดยาครับบุหรี่ก็สูบหนักเหล้าก็ดื่มเยอะ กาวก็ดมกัญชาก็ดูดเฮโรอีนก็ฉีด คือยาเสพติดทุกอย่างในยุคนั้นผมเอาหมดครับ สิ่งที่ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของผมคือมีอยู่วันหนึ่ง เพื่อน ได้เข้ามาชวนผมไปปล้น ผมก็ได้ตอบตกลงกับเพื่อนไป ซึ่งวันนั้นก็ได้ไปปล้นแท็กซี่กันในตอนกลางคืนแล้วผมก็ได้หนีไปประมาณ2เดือน ซึ่งตอนนั้นผมยังรับราชการทหารอยู่ ตอนนั้นประมาณปี 2541 ผ่านไปประมาณนั้นไม่กี่วันผมก็ถูกจับได้โดยการล้อมจับของเจ้าหน้าที่ พอถูกจับได้ ศาลก็ได้ยก ขึ้นมาตัดสิน 45 ปี และศาลได้ ไม่เชื่อว่าผมได้ปล้นและพยายามฆ่าจริงก็เลยเหลือเพียงโทษแค่ว่าร่วมปล้นซึ่งตัดสินโทษมา7 ปี 6 เดือนครับ ชีวิตตอนอยู่ในเรือนจำและความรู้สึกในตอนนั้น ที่ผมเข้าไปในเรือนจำแรกๆผมไม่ค่อยจะมีเพื่อนครับเนื่องจากว่าท่าทางและบุคลิกของผมซึ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาใครและไม่สนใจใคร ก็จะมีแต่คนคอยคอมเมนต์จ้องจะหาเรื่องกันอยู่บ่อยๆแต่ก็ยังดีครับที่ว่ายังมีคุณป้าที่ว่าคอยส่งเสีย ตามมาเยี่ยมผมอยู่ทุกเดือน ซึ่งในเวลานั้นก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่คุณป้าหายไป ผมรู้สึกไม่ดีและเริ่มมีความคิดมากมายเข้ามาในหัวของผม ความคิดแรกเลยผมคิดถึงคุณป้าว่า ผมทำอะไรไม่ดีเหรอ ทำไม คุณป้าถึงไม่รักผมแล้วก็ไม่มาเยี่ยมผมอีก ผมรู้สึกแย่มาก แล้วก็มีความคิดที่ว่า ทำไมผมถึงต้องทำเรื่องพวกนี้ด้วยทั้งที่เรื่องมันเราสามารถที่จะปฏิเสธได้ ไม่ทำก็ได้เราเลือกได้ แล้วมันทำให้ความฝันของผมที่ผมอยากเป็นทหาร ได้ พังทลายลงไปทั้งที่ผมจะติดยศอยู่แล้ว แล้วก็ ยังมีความคิดอีกมากมายว่าผมออกไปแล้วสังคมภายนอกจะรับผมได้ไหม และขนาดคุณป้าเองยังไม่สนใจผมเลยในตอนนี้ แล้วผมออกไปข้างนอกเขาจะมีใครยอมรับผมเหรอ ที่ว่าผมมารู้จักพระเจ้าได้เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่ง ตอนที่ผมยังอยู่ในเรือนจำวันนั้นผมได้กลับขึ้นเรือนนอน เมื่อผมไปถึงที่นอนของผมผมได้พบใบปลิวใบหนึ่งซึ่งเหน็บอยู่ที่ที่นอนซึ่งใครเอามาไว้ก็ไม่รู้ครับ ผมก็ได้ลองเปิดอ่านดู เมื่อเปิดอ่านดูใจความในนั้นก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของพระเจ้า แล้วก็เกี่ยวกับการให้อภัย ซึ่งเมื่อพอผมได้อ่านจนจบ ผมก็รู้สึกว่าผมรู้แล้วว่าความรักที่แท้จริงมีอยู่ที่ไหนเป็นความรักที่แบบ ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน แล้วก็การอภัยที่ดีที่สุดก็มีมาจากพระเจ้าซึ่งว่าขนาดตัวผมเองทำผิดมาเยอะแยะมากมาย พระเจ้าก็ยังให้อภัยผมได้ ผมจึงเลือกตัดสินใจ ที่จะรับเชื่อ และ ต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของผมครับ ตอนนั้นผมได้อธิษฐานรับเชื่อและต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของผม และผมก็ได้เริ่มเรียนรู้ศึกษาพระคัมภีร์ผ่านทางไปรษณีย์ ซึ่งจะมีเขียนตอบรับอยู่ข้างหลังใบปลิวนั้นผมก็ได้ศึกษาพระคัมภีร์ ผ่านทางไปรษณีย์มาครับ ประสบการณ์แรกที่ได้อธิษฐานจากพระเจ้า คือครั้งแรกที่ผมอธิษฐานขอเลยว่าขอให้คุณป้าได้กลับมาเยี่ยมผมเหมือนเดิม แล้วพอผ่านไป2วัน คุณป้าก็ได้มาเยี่ยมผมแล้วผมมีความคิดว่า ผมจะออกไปประกาศให้กับคุณป้าของผมได้รู้ว่าตอนนี้ผมได้เชื่อในพระเจ้าแล้วและได้มารับเชื่ออยู่ในพระองค์ แต่พอเมื่อผมออกไปพบหน้าคุณป้าผมก็บอกว่าผมมีข่าวดีจะบอกกับคุณป้าคุณป้าก็บอกคุณป้าก็มีข่าวดีจะบอกเหมือนกัน แล้วคุณป้าก็บอกว่าให้ผมพูดก่อนผมก็เลยบอกว่าตอนนี้ผมได้มาเชื่อในพระเจ้าแล้ว และต้อนรับพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของผมแล้วแล้วคุณป้าก็บอกว่าคุณป้า ก็จะมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันแต่ที่ว่าคุณป้าได้ยินผมอ่ะคุณป้าน้ำตาไหลแบบ น้ำตาไหล ด้วยความยินดีครับว่าเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็ในวันนั้นคุณป้าได้นำพระคัมภีร์มาให้ผม ซึ่งพระคัมภีร์เล่มที่ผมมีอยู่ ก็จะเป็นเล่มเล็กๆซึ่งเป็นพันธสัญญาใหม่ ตัวหนังสือก็จะเล็กมากอ่านลำบากคุณป้าก็เอาเล่มใหญ่ซึ่งอ่านได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีภาพพันธสัญญาเดิมด้วย การอวยพรของพระเจ้าตอนที่ผมยังอยู่ในเรือนจำนั้นก็ เริ่มจาก การที่ว่าพระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม ทางด้านบุคลิก ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเอง เริ่มจะถ่อมตัวลง ก็เลยทำให้เพื่อนๆเริ่มเข้ามาพูดคุยและทำให้ผมได้มีเพื่อนเยอะขึ้นในเรือนจำ แล้วก็ตอนนั้นผมได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่ให้ดูแลประตูแดน และได้เป็น ครูฝึกวงโยธวาทิตซึ่งได้รับมอบหมายจากเจ้าหน้าที่พระเจ้าก็อวยพรอย่างมากครับเลยทำให้ผมได้รับ การพักโทษออกมาซึ่งจาก7ปี6ก็เหลือเพียงแค่4ปี8เดือนครับผม หลังจากที่มารู้จักกับพระเจ้าแล้วชีวิตผมได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ยาเสพติด การสูบบุหรี่เมื่อก่อนเนี่ยผมสูบบุหรี่หนักมากวันหนึ่งประมาณ2ซองถึง3ซอง ทุกวันนี้พระเจ้าก็ได้จัดการเรียบร้อยคือ ผมไม่มีการอยากบุหรี่หรือต้องการในสิ่งใดเลยยาเสพติดก็เหมือนกัน ผมห่างไปหมดแล้วทุกอย่างไม่มีการ แตะต้องอีกเลยหรือเข้าไปอยู่ในวงจรเดิมๆเหล้าผมก็เลิกดื่มจากที่เคยแบบกินหัวลาน้ำตื่นเช้ามาต้องเดินไปซื้อเหล้าเพื่อจะกินจนเย็น กินตลอดทั้งวัน ก็ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผมอย่างมาก พระเจ้าก็ได้มาเติมเต็มชีวิตของผมเพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าจากการที่ผมขาดความรักจากครอบครัว ต้องการความยอมรับจากเพื่อนๆจากคนอื่นที่อยู่รอบตัวผม พระเจ้าได้มาเติมเต็มแล้วเพราะว่าไม่ว่าผมจะทำผิดขนาดไหนพระเจ้าก็ยังยอมรับผมยังให้อภัยผมในสิ่งที่ผมได้ทำลงไปในอดีต ผมก็เลยรู้สึกว่า พระเจ้าสำหรับผมยิ่งใหญ่มากเพราะพระเจ้าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตจริงๆครับการอวยพร จากพระเจ้าหลังจากที่ว่าผมออกจากเรือนจำ ผมก็ได้มีงานทำ ปัจจุบันผมมีอาชีพเป็น คนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วก็รับจ้างทั่วไป แล้วก็ได้รับพระพรจากพระองค์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับจากผู้อื่นซึ่งผมกลัวมากก่อนที่ผมจะออกมาแต่พอเมื่อผมออกมาแล้วผมไปที่ไหนก็มีแต่คนยอมรับว่า ผมได้ทำผิดพลาดไปแล้วในสิ่งนั้นเขาก็จะยอมรับว่าอันนั้นคืออดีต เขามองที่ปัจจุบันมากกว่าและพระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนชีวิตผม มาในด้านดี จนว่าเพื่อนๆของผมสามารถเห็นว่าผมไม่เหมือนเดิมแล้ว จากคนใจร้อนจากอะไรก็เปลี่ยนหมด สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ให้เปิดใจรับเชื่อเรื่องราวในพระเจ้า ซึ่งจะได้มารับพระพรเหมือนอย่างที่ผมได้รับ และไม่ว่าคุณจะทำผิดมาขนาดไหน หรือมีความทุกข์อะไรมากมายมาจากไหนก็แล้วแต่พระเจ้าสามารถที่จะช่วยคุณได้และปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างที่ผมได้รับครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ